สวัสดีครับ ผมวิทย์นะครับจากช่อง โฮม สตูดิโอ เรคคอร์ด ครับในช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาจัดทำรายการ หลอน บุกพิสูจน์ความลี้ลับนะครับ ทีนี้เราก็ มาที่ วังนาคินทร์ป่าคำชะโนดนะครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
คำชะโนด หรือป่าคำชะโนด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี โดยเชื่อกันว่า เป็นเกาะลอยน้ำ ที่เต็มไปด้วยต้นชะโนด หรือเป็นพืชชนิดเดียวกันกับต้นปาล์ม ในเกาะกลางน้ำนั้นจะมีศาลพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานาคราช ตั้งอยู่กลางเกาะคำชะโนด ปัจจุบันเกาะคำชะโนดนั้น จะมีวัดสิริสุทโธซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าของเกาะคำชะโนด โดยมีสะพานเชื่อมต่อยาวไปถึงเกาะ และมีรูปปั้นพญานาคสองตัวเจ็ดเศียร เฝ้าอยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้า จุดกึ่งกลางสะพานนั้น โดยเชื่อกันว่า เป็นรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล
ครับทีนี้ผมจะไลฟ์เข้าไปไลฟ์ยาวเลยนะครับ โปรดติดตามผมมานะครับ นี่คือจุดนะครับที่พูดกันไว้นะครับคือ จุดเชื่อมต่อโลกมนุษย์กับเมืองบาดาลครับฝั่งนู้นเป็นโลกมนุษย์ครับ ฝั่งนี้เป็น สะพานเชื่อมต่อทางบาดาลนะครับ แต่ก็ได้สร้างมานะครับก็ หักชำรุดไปครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า มีความเชื่อว่า สร้างทับที่นะสร้างทับที่ทางขึ้นลงของพญานาคนะครับ ทีนี้ เราก็จะเข้าไป สำรวจดูข้างในกันนะครับ
ป่าคำชะโนด แต่ก่อนนั้น มีตำนานเล่าขานกันว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีดินแดนที่เรียกว่า หนองกระแส หรือหนองแส เป็นดินแดนของเมืองพญานาค ที่แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งปกครองโดยเจ้าพ่อปู่พญาศรีสุโธนาคราช และอีกส่วนหนึ่งปกครองโดยเจ้าพ่อปู่พญาสุวรรณนาคราช ทั้งสองฝ่ายทำข้อตกลงกันในการออกหาอาหาร ว่า ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดออกไปหาอาหาร อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องไม่ออกไป เพื่อไม่ให้การเกิดการทะเลาะกัน แล้วค่อยนำอาหารมาแบ่งกัน แต่แล้ววันหนึ่งทั้งสองฝ่ายเกิดการทะเลาะกันมีเรื่องบาดหมางกัน และทำให้เกิดสงคราม เรื่องนี้ ไปถึงหูของพระอินทร์ ท่านจึงตรัสให้นาคทั้งสองแข่งขันกันสร้างแม่น้ำไปจนถึงทะเล ใครชนะจะได้ปลาหมึกไปครอง ทางฝั่งแม่น้ำของ พญาศรีสุโธ คือแม่น้ำโขง จึงสร้างเสร็จก่อนของพญาสุวรรณนาคราช และ พญาศรีสุโธจึงขอพรจากพระอินทร์ว่า ให้มีทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์ จำนวน3ที่นั่นก็คือ ท่าหลวงนคร เวียงจันทร์ หนองคันแท และป่าคำชะโนด นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่คือตำนานที่มาที่ไปของคำว่า ผีจ้างหนัง มีคนว่าจ้างหนังให้ไปฉายที่ป่าคำชะโนด คงจะเป็นพญานาค ที่มีการฉลองกันอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่ผีที่ไหนนะครับเป็น อิทธิฤทธิ์ของ พญานาคครับที่สิงสถิตอยู่ที่นั่นนะครับ นี่คือการ คลายความสงสัยในเรื่องของ คำว่าผีจ้างหนังนะครับ เป็นพญานาคนั่นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่ผู้คนนิยมมาที่นี่ คงจะเป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งของที่นี่นะครับก็คือ ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ มีอายุราวมากกว่า100 ปีนะครับ ผู้คนมากมายจากทั่วสารทิศนะครับมากราบไหว้ขอพร โดยไม่ขาดสาย กลับไปแล้วจะไม่ผิดหวังกับการมาครั้งนี้ นั่นก็คือ การได้มาขอหวยเลขเด็ดนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับอยู่ในความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นความเชื่อมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ จึงไม่สามารถที่จะยับยั้งความคิดนี้ได้ และตัดขาดจากความเชื่อนี้ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าไป ชมบรรยากาศกันนะครับ
นี่คือบริเวณต้นมะเดื่อนะครับ ที่ มีผู้คนมา สักการะ
ครับท่านผู้ชมครับต่อไปเราก็จะไปชมดู บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นบ่อน้ำที่ไหลมาจากใต้ดินระดับน้ำจะไม่ลดหรือเพิ่มขึ้นและมีความเชื่อว่าเป็นประตูเชื่อมต่อเมืองบาดาลนักท่องเที่ยวที่มากราบไหว้จะโยนเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ลงไปในบ่อตามความเชื่อของแต่ละบุคคลส่วนมากจะนำน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ตักมาดื่มกินและลูบตามร่างกายเพราะเชื่อว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ช่วยรักษาโรคได้บ้างก็ตักน้ำใส่ขวดกลับบ้านแต่ปัจจุบันทางวัดประกาศว่าห้ามโยนเหรียญลงในบ่อเพราะจะทำให้น้ำสกปรกและมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่ว่าเจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนพ่อปู่ศรีสุโธ แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ปรากฏกายให้เห็นในบ่อนี้ ตั้งแต่มีผู้คนโยนเหรียญลงบ่อ พ่อปู่ก็ไม่ ปรากฏกายให้เห็นอีกเลย
ครับผม ครับหลังจากที่เราไล่ไปเกาะคำชะโนดแล้วนะครับ เราก็มาต่อที่ วังนาคีอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งก็จะเห็น วังนาคีครับ ซึ่งอยู่ฝั่งโน้นครับ ซึ่งอยู่ทางโน้น ซึ่งเราก็จะเข้าไป สำรวจแล้วก็ไป สักการะกันนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าไปกันครับ ครับผม
วังนาคี หรือเกาะนาคี เกิดจากท่านนายกเทศบาลเมืองบ้านดุง ซึ่งเป็นผู้ก่อสร้างเกาะเจ้าแม่นาคี เพราะเกิดจากความฝันของท่านนายกในขณะที่นอนหลับอยู่ ในฝัน มีพระมาบอกว่า ให้ท่านนายกไปบูรณะลำห้วยธง หรือห้วยทวนในขณะนั้น เพราะเจ้าแม่จะมาสิงสถิตอยู่ที่นี่ ท่านนายกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก เพราะเป็นเพียงความฝัน ได้ปล่อยให้เวลาผ่านไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง ท่านนายกก็ฝันอีกเหมือนเดิมว่า มีพระมาบอกตนให้รีบไปบูรณะห้วยธง เพราะเจ้าแม่นาคีจะไปสถิตอยู่ที่นั่น รุ่งเช้าท่านนายกและพรรคพวกเพื่อนๆ ไปฝายท่ามะนาว เพื่อหาบริเวณที่จะสร้างศาลให้เจ้าแม่นาคี วนไปหลายรอบก็ยังไม่เห็นทิศทาง เพราะเป็นเวิงน้ำทั้งหมดกว้างไกลไพศาล จนกระทั่งนั่งเรือมาถึงจุดที่สร้างศาลในปัจจุบัน ก็รู้สึกขนลุกซู่ จึงอธิษฐานจิตว่าจะขอสร้างศาลตรงนี้หากเจ้าแม่ชอบ หรือพอใจก็ขอให้การก่อสร้างนี้ราบรื่น หลังจากนั้นก็สร้างศาล จนสำเร็จจนมาถึงปัจจุบัน
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเกาะเจ้าแม่นาคีนะครับ ลักษณะจะเป็นศาลไม้นะครับ ที่อยู่กลางเกาะกลางน้ำนะครับ บรรยากาศนะครับ ก็ ลมแรงมากนะครับ ผู้ที่มาสักการะเจ้าแม่นะครับ ก็จะ นำเครื่องเซ่นไหว้นะครับ นั่งเรือมาใช้เวลาประมาณ 5 นาทีก็ถึงนะครับ บัตรนะครับก็ค่านั่งเรือมาก็ 20 บาทครับ เกาะนะครับ ผู้คนก็ยืนอยู่ณที่จุดนี้นะครับ ก็ ส่วนมากบรรยากาศก็ค่อนข้าง ลมแรงนะครับ เย็นสบายมากครับ หลังจากที่เราไปมาได้ เกือบ ทั้งวันครับเราก็ นี่ครับ ไปเกาะคำชะโนด แล้วก็ เกาะเจ้าแม่นาคี ครับ เราก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ รายการ หลอนบุกพิสูจน์ความลี้ลับครับ แล้วพบกันใหม่ในช่วงหน้านะครับ ผมจะไปถ่ายที่ไหนก็ ติดตามกันได้นะครับ ในช่องทาง โฮม สตูดิโอ เรคคอร์ด ในช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้เราก็ขอลาท่าน ผู้ชมหรือท่านทั้งหลายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ